โอ้โห ไงล่ะไงล่ะสวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับเพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับผมนี่ฮะกับ รถ มือป๊อป โอ้โห วางเครื่องใหม่ครับสี่สูบมาชมกัน หินผุเต็มลำ ขอได้ใส่เกียร์โลเข้าเลยนะ หล่อจัดเลย อ้าวฝาท้ายปิด พี่ป๊อป ฝาท้ายปิดไหม ฝาท้ายปิดไหมอ๋ออยู่อีก
แล้วต้องดันมามันจบ
อ๋อ น้ำวาวหน้ารถ อ่าชมต่อครับ นี่ฮะ เกียร์แล้วเกียร์แล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดาเดาเดา ไม่ขึ้นจริงๆ
หนึ่งวันแล้วทึ่งนี่
มา มาชมตรงนี้กัน มันไม่ขึ้นจริงๆครับทุกคนครับ ต้องถอน โอ้ย ไม่ต้องถอนครับต้องถอนไหม ต้องต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ขึ้นจริงเว้ย มันฟรีครับพอมันหนักหน้าแล้ว ส่งส่งขึ้น โอ้ย โอ้โห โอ้ย อ๋อถอยย่ำนะครับ อันนี้ถอยย่ำถอยย่ำ แต่ไม่ขึ้นจริงๆ อ่า อันนี้ถอยถมแปลงผักบุ้งนะครับ โอ้โห สุดว่ะ เดี๋ยวรอเที่ยวครับ เดี๋ยวรอเสียก็ไปเอาหินก่อน อ่ะ ดันครับทีนี้ หน้าถมเต็มแปลงแล้วเนี่ย ไม่น่าใช่ เที่ยวส่องมาแล้วครับอ่ะ ได้ป่ะ ยกไป ยก โอ้โห ง่ายดายมากเที่ยวนี้นะ คัสซีครับโอ้เครื่อง เครื่องใหม่ๆเอี่ยมๆเลย วางใหม่ๆครับ มีเกียร์สโลว์ด้วย อันนี้ก็จะเป็น เบรกลม วางตั้งแต่เป็นเครื่องยันมาแล้ว มาเดี๋ยวไปดูรถกันครับ ครับ ให้เขาตามไปก่อน รถแป๊บ ลืมหมวก วันนั้นที่เรามาถ่ายรอบล่าสุดก็แปลงนี้แหละครับ แปลงนี้ก็ถมเสร็จไปแล้ว คลิปที่แล้วที่ว่ามาถ่ายตรงพี่ป๊อป ถ้าใครดูจำได้เลย ตอนนั้นเป็นเครื่อง สูบเดียวอยู่ วัยรุ่นเกียร์สโล เอ๋มิชลินแท้ครับ งานแท้เลยเนี่ย ตัวละพันพันสองปะพันสองพันห้ามานั้นนะ อ๋อติดอยู่ขาจับตรงนี้ ครับ
ดูท้ายเครื่องมาก
ได้ได้ได้ ไปก็ดี อันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ย
ซี เจ บี หนึ่ง
ซี เจ บี หนึ่ง มันโบมาในตัวหรือว่าเราเกาะโบเองโบเอง โอ้ กี่แรงนี่ตัวเนี้ย
แปดแปด
เจ็ดสิบแปด อุ้ยอ๋อมันเป็นเครื่องรถกระบะใช่ไหมเครื่องรถกระบะ
เป็นรถรถเอฟรถบรรทุกเหล็กอะ
อ๋อ ลูกเล็ก นี่ฮะ
คุณเยอะนะ
isuzu สี่ เจ บี หนึ่งเอออินเตอร์ด้วย อินเตอร์ก็อินเตอร์เดิม
อ่ะมันเป็นตัดท่อนมา
อ๋อ ตัดหัวมาใช่ไหม
เป็นตัดกระตีมัน
อ๋อสีเลย
อ่าหนังกระตี
อันนี้เป็นโครง โครงออส
ของวิโก้ครับ
วิโก้
เปลี่ยนโบเป็นโบ
อืมอ๋อโบวิโก้ ลีดคอใช่ไหมลีดคออยากแป๊บไหม
ถ้าไม่ตีตีคอ
อ๋อตีคอ
ต้องลงโค้ง
อืม คอเนี่ยแคตตี้
ช่าง หน่องไดนาโมนะ
อ๋อช่างน้อง อืม
เอาว่างเครื่องเลยเลย
ตัวนี้เป็นเซตเอเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ
อ๋อมันมาเกียร์เลยหรือว่าเกียร์เดิม
เกียร์ชนของมันมาเลย
อ๋อเกียร์มันเลย
เกียร์เดิมมันเลย
เกียร์โล กำลังเรือพี่นะหรือเรือนะ แต่ว่าเสียงฮอนนี่หวานมากนะเสียงฮอนเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยวันนั้น
ตัวตีให้ถูกใจเลย
อืมเหมาะเลย เสียงโบเหมาะมากเสียงฮอน น้ำมันวันอะไรไหมเนี่ย
จริงเขาเดิมประมาณเกียร์ละยี่สิบที่วิ่งอยู่ตั้ง
โอ้
สิบกว่าบาทยี่สิบ
ปั๊มลมก็
เป็นปั๊มไอ้นั้นนะปั๊มปั๊ม เป็นปั๊มลมเลย
อ๋อ
ใช้คอมแอร์แบบกลาง
แปะกับเครื่องหรือว่าสายพานเนี่ยของเช่น
ใช่สายพานของ
อ๋อสายพาน
อยู่ตรงไหนต้องขึ้นตรงนี้ขึ้นไม่ได้
อ๋อต่อตรงนี้
ปั๊มที่ว่าสายพาน
นี่ประมาณนี้ครับ อ๋อนี่หมอ สามปาก เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวไม่ไป อีกเที่ยว อืม โอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราตั้งเที่ยวก่อนไหม
ฮะ
เดี๋ยวเราตั้งอีกเที่ยวไป
หายเกียร์ใช่ไหม
ครับ วันนี้มีงานไปไหนมึงวางเลย
ให้พี่ไปก็
ครับ ฟังเสียง ออกกันครับ อืม จากเดิมเป็นยันมานะครับ เดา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 รถเบา รถเบาก็จะเดาหน่อย หวานเจี๊ยบ หวานดีแท้นะ